นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะต่างให้ความสนใจเข้าพักและเยี่ยมชม บ้านหลวงราชไมตรีชุมชนริมน้ำจันทบูรมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังยูเนสโกได้มอบรางวัล Award of Merit ด้านการอนุรักษ์และการมีส่วนร่วมของชุมชน จะเป็นเช่นไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
สำหรับบ้านหลวงราชไมตรีนะครับชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์จังหวัดจันทบุรีนะครับถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวจันทร์นะครับเพราะว่ายูเนสโกได้มอบรางวัล Award of Merit นะครับเดี๋ยวเราไปดูความงดงามการมีส่วนร่วมของชุมชนกันที่บ้านหลังนี้กันครับ ลวดลายอันวิจิตรบรรจงและกลิ่นไอของชุมชนเก่าริมน้ำจันทบูรณ์ได้ถูกเก็บรวบรวมอยู่ภายในบ้านพักประวัติศาสตร์หลวงราชไมตรีเป็นอย่างดีโดยก่อนที่จะออกมาสวยงามเช่นนี้ต้องได้รับความร่วมมือจากชาวชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์สถาบันอาสมศิลป์และผู้ถือกรรมสิทธิ์บ้านเก่าหลังนี้ซึ่งตกทอดถึงลูกหลานที่ไม่ได้พักอาศัยอยู่ที่นี่แล้ว ซึ่งภายในได้รวบรวมประวัติศาสตร์วิถีชีวิตชุมชนและวัฒนธรรมท้องถิ่นผ่านการอนุรักษ์ไว้อย่างครบถ้วนจนองค์กรยูเนสโกได้มอบรางวัล Award of Merit ให้แก่บ้านพักประวัติศาสตร์หลวงราชไมตรีชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์เมื่อไม่นานมานี้สร้างความภาคภูมิใจแก่ชาวชุมชนและชาวจังหวัดจันทบุรีเป็นอย่างมาก อาจารย์ประภาพันธ์ฉัตรมาลัยประธานชมรมพัฒนาชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ได้เล่าให้ฟังว่าบ้านหลวงราชไมตรีเป็นบ้านพักขุนนางเก่าที่ตกทอดถึงลูกหลานแต่ไม่ได้รับการดูแลจึงมีสภาพเสื่อมโทรมลงมากจนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชาวชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์สถาบันอาสมศิลป์และลูกหลานเจ้าของบ้านได้ร่วมกันพัฒนาบ้านเก่าหลวงราชไมตรีหลังนี้ให้กลับมาสวยงามและสะท้อนถึงวิถีชุมชนดั้งเดิม
เนื่องจากบ้านนี้มันเป็นบ้านส่วนบุคคล เราจะให้เจ้าของบ้านเขามาลงทุนเนี่ยเขาคงไม่ลงเพราะมันลงต้องเป็นล้านๆอ่ะ เราก็เลย พอดีทางคณะ อาจารย์จากสถาบันอาสมศิลป์ซึ่งเขาเป็นสถาปนิกแล้วเขาลงมาช่วย เราอยู่คือเราทำงานร่วมกันมาต่อเพราะเขาส่งนักศึกษามาทำวิทยานิพนธ์ เพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้ก็จะช่วยเราอยู่ตลอดก็เลยคิด คือจากจากที่อาสมศิลป์เขาไปดูงานมาหลายที่เราก็เลยมาช่วยกันคิดคือทุกทุกขั้นตอนเราจะช่วยกันตลอดช่วยร่วมมือกันตลอดก็คิดว่าจะทำรูปแบบไหนซึ่งมันจะเป็นต้นแบบได้ ในที่สุดก็มาตกที่ว่ามันควรจะใช้ หลักการของ social enterprise ธุรกิจเชิงสังคม ก็เลย ซึ่งธุรกิจทางสังคมนี่ก็มันเกิดเกิดเกิด คนมีส่วนร่วมอย่างน้อยสามฝ่าย ฝ่ายหนึ่งก็คือเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านหลวงราชไมตรี ก็เป็นหมามีส่วนร่วมคือ อนุญาตให้ใช้บ้าน แต่ว่าเราเราจะทำให้ถูกต้องตามกฎหมายคือเราไม่ใช้ฟรีเราเช่า แต่ว่าเจ้าของบ้านเขาคิดค่าเช่าเดือนละบาท แล้วเราทำสัญญาเช่าสามสิบปีเพราะฉะนั้นเราก็จ่ายเงินค่าเช่าหมดเลยสามสิบปีเรียบร้อยเพราะตรงนี้ก็เป็นอันว่าไอ้เรื่องสัญญาทางกฎหมายนี่ก็จบคือทุกอย่างต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะและส่วนที่สอง stakeholder ส่วนที่สองก็คือสถาบันอาสมศิลป์ซึ่งเป็นสถาปนิก อันนี้เขาจะเป็นคนออกแบบเชิงช่าง ทั้งความมั่นคงแข็งแรงอะไรทั้งหลายออกแบบก็เป็นที่เขาและส่วนของเราชุมชนชุมชนริมน้ำโดยชมรมพัฒนาชุมชนริมน้ำก็จะเป็นส่วนร่วมในการระดมชาวบ้าน มีมีส่วนร่วมของชุมชนซึ่งอันนี้คือสำคัญเพราะตรงนี้เราทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอมาเจาะตรงนี้เนี่ยมันมัน มันก็ง่ายขึ้นน่ะเพราะว่าชาวบ้านเขาไว้วางใจเราอยู่แล้วไว้วางใจชมรมอยู่แล้วว่าทำอะไรรู้สึกมันดีไปหมดอ่ะเราไม่ใช่เป็นเรื่องทำยากเป็นของที่คุณทำอยู่ปกติทุกวันไม่ได้อะไรเลยคุณก็อยู่ของคุณ มันมันเขาก็ร่วมมือด้วยนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเป็น social enterprise ที่ชัดเจน
การซ่อมแซมในแนวทางการอนุรักษ์ได้เก็บรวบรวมองค์ความรู้ทางสถาปัตยกรรมบ้านเก่าไว้เป็นอย่างดีพร้อมจัดทำเป็นวิทยานิพนธ์ให้ผู้สนใจได้เข้าศึกษาโดยมุ่งหวังให้คนในชุมชนได้มีส่วนร่วมกับมรดกทางวัฒนธรรมบ้านเก่าหลังนี้ซึ่งจะเน้นการอนุรักษ์บ้านเก่าตามวิถีชุมชนส่วนแนวทางการพัฒนาได้นำหลักการ Social Enterprise ผ่านการขายหุ้นให้ชาวชุมชนและชาวจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมระดมเงินทุนเพื่อการอนุรักษ์และซ่อมแซมบ้านเก่าหลังนี้ด้วยงบประมาณ แปดล้านแปดแสน บาทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมาจนในวันนี้ได้เปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้ว
ทีนี้วิธีการขายหุ้นของเราไม่ใช่ว่า ไปต้องการกว้านซื้อเงินเพราะงบงบที่ทำตรงนี้เราตั้งไว้แปดล้านแปดอ่า จริงๆแปดล้านแปดถ้าไปหาคนรวยๆสักไม่กี่เจ้าเนี่ยมันก็จบแต่เราไม่ได้ต้องการอย่างนั้นเราต้องการความมีส่วนร่วมคือธุรกิจเชิงสังคมสังคมต้องมาก่อน เราก็เริ่มจากถามชาวบ้าน ชาวบ้านเอาด้วย เราโดยการขายหุ้นละพัน ชาวบ้านอยากซื้อกี่หุ้นก็ได้ไม่ว่ากันหนึ่งหุ้นสองหุ้นสามหุ้นปรากฏว่าเราต้องการ เสียงของชาวชุมชนสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลองซาวซาวเสียงดู ปรากฏว่าซาวจริงๆมันได้เกิน สรุปว่าเอาแน่โครงการนี้ เราก็เลยเริ่มวางแผนเป็น step กำหนดระยะเวลาช่วงแรกเปิดขายหุ้นให้เฉพาะชุมชนก่อน เอาระยะที่สองก็เปิดขายให้ทั่วทั้งจังหวัด แล้วระยะที่สามก็เปิด open ทั่วประเทศ แล้วในช่วงที่เปิดขายหุ้นเนี่ยเราก็ทำการซ่อมไปเรื่อย ทีนี้เป้าหมายของการซ่อมก็คือรักษาโครงสร้างบ้านเดิมทุกอย่าง แต่ว่ามาปรับปรุงภายใน เพราะเราตอนทำเป็นบ้านพักประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นพื้นที่ใช้สอยทุกอย่างเราก็พยายามทำให้ได้ห้องมากที่สุด ในที่สุดก็สามารถออกแบบได้ สิบสอง ห้อง แล้วก็ใน สิบสอง ห้องนี้ก็เป็น สิบสอง สไตล์ ทุกห้องจะเป็นประวัติศาสตร์ของเจ้าของบ้านทั้งหมด
การได้รับรางวัล Award of Merit จากยูเนสโกและองค์กรระดับนานาชาติด้านการอนุรักษ์บ้านหลวงราชไมตรีได้เป็นการประชาสัมพันธ์ไปยังนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้สนใจมาท่องเที่ยวตามแบบวิถีชุมชนท้องถิ่นมากยิ่งขึ้น โดยนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันทั้งสองคนนี้ได้กล่าวว่าทราบข่าวบ้านหลวงราชไมตรีจากอินเทอร์เน็ตและอยากพักในโรงแรมที่มีความแตกต่างจากโรงแรมทั่วไป
Uh, we was uh, we looking on the internet, booking dot com, and we looking for some different hotels, and we look, well, we found this one, and this looks what was was very, very beautiful, because uh, it's other thing to stay in a stu- studio.
How long do you stay in Chanthaburi?
Only two days.
Two days.
Two days, yes. We want to see the temple, big temple.
Just doing some sightseeing, so not staying long. After that, we're going back to, to Bangkok because then our trip is ending.
แนวทางการพัฒนาแบบ Social Enterprise หรือที่เรียกว่าธุรกิจเพื่อสังคมจะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการพัฒนาการท่องเที่ยววิถีชุมชนในจังหวัดจันทบุรีเพราะในอีกหลายชุมชนของจังหวัดจันทบุรียังสามารถพัฒนาต่อยอดและนำรูปแบบนี้ไปพัฒนาได้เป็นอย่างดีในแต่ละพื้นที่ภาวนนท์ผลอเนกถ่ายภาพทวีปิยสารทีมข่าว CTV รายงาน